สวัสดีครับพบกับบอลเขาใหญ่นนทศรี Channel นะครับผม มื้อนี้ก็มาต่อนกกับทีมงานใหญ่เนาะครับผม นี่ มาต่อนกครับผมเป็นสายต่อดินมาหลายครับผม หลายคนอยู่ครับ นี่ตอนนี้กำลังกินข้าวนะครับ นี่อาจารย์มาดครับผม ตอนนี้กำลังกินข้าวกันนะครับผม ข้าวเช้าครับเพิ่งมาถึงนะครับ นก นี่เพิ่นเนียด ที่เห็นเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็พวกเพิ่นต่อ เพิ่นเนียดต่อเสาก็มีครับ นกดินเอามาอยู่ประมาณสองตัวใช่ไหมครับสองสามตัวครับ ตอนนี้ บรรยากาศกินข้าวนะครับผมตอนเช้า ยังได้ต่อนกกันนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับ
โอเคแล้วเขาอีกออกมายังกิน
บรรยากาศกินข้าวเช้าครับผม
ไม่กินเจียงเดียว ฮะ มาเลย
นี่ก็ นก ต่อดินมันครับ นี่ก็รวมตัวทีมงานใหญ่เนาะครับผม
เจ้าเบอร์ดี้เจ้าเบอร์ดี้
เบอร์ดีครับผมซื้อเบอร์ดีอยู่สั่น มันว่ามันก็ไปติดตามกันเนาะครับผมติดตามมันเรื่อยครับผม
มามา
ครับผม
มามามา
มาเลยครับ เอฟ ซี ครับกินของน้ำมันครับผม ติดตามมันเรื่อยครับผม ว่าจะเป็นไงนะครับ บรรยากาศดีครับผมตอนเช้า นั่งกินข้าว
เดี๋ยวข้าวเหนียว
ครับผมตอนนี้กับบรรยากาศกินข้าวแล้วนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังไป ต่อนกครับแยกย้ายกันครับผมไปต่อ แยกย้ายไปทุกคนเนาะครับผม ไปจับนกคู่อ่างครับผม ถือว่าเสียงดีเติบครับนกตัวนี้ เพิ่นเอาต่อดินมาจับคู่อ่างให้ครับผม ตอนนี้ก็มานำกันเจ็ดแปดคนเนาะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ติดตามมันครับว่าเป็นไงเนาะครับ
ส่งตังมาเลยก็เดี๋ยว บ่จะมีเวลาหลายวันเลยวันที่
ครับผมตอนนี้ก็ เก็บนกมาไว้แล้วเนาะครับผม มันบ่มีนกป่าอีกตัวผมนกป่าหลายนกคู่อ่างตัวนั้นก็บ่เห็น
มาสามคนเนี่ยมันธรรมดา
บ่เห็นนกจักตัวเลยครับมีแต่นกต่อ
ที่ว่าขัน
ขันเถียงกันเนาะครับ ไม่แรกก็ บ่มีนกจักตัวครับผม ขนาดนกหลายๆก็ยังบ่มีเนาะ ผมก็งึดคือกันแหละครับ เดี๋ยวสิไปย้ายไปอีกครับผมย้ายไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยบินไปนู่นตัวเดียวนู่นไป
ก็ ติดตามมันเรื่อยๆครับผมว่าจะเป็นไดนะครับ
ต่อบ่ได้แล้วมีแต่หมดแดงเลย
ตอนนี้ทีมงานมาก็เหลืออีก
ขนาดต่อต่อต้นนี่ยังหมดแดงเนาะต่อก็กิ่งเดียวนะก็เลยต่ออยู่
ผู้หนึ่งครับผม เราพยายามไปไกลครับ ว่ามีนกป่ากันนะครับนกป่าหลายๆบ่ขันจักตัวครับผม หายเบิดเลย
มีแต่หมดแดงว่ะ
บ่มีมาเจียบจักตัวเลย
นกหลายๆนี่
มันบ่น้อยดินก
ต่อดินเพิ่นครับ
นกหลายๆออกทีนี่ว่าบางเจ้าใส่ยังแต่หลายเลยเนี่ย
บ่มีพอตัวครับผม
มันอากาศเย็นว่ะ
ลมมันบ่บ่ออก
บ่ลมลมมันก็บ่ได้ลมหรือว่าแรงบ่ได้
บ่ออก
เออมันลมมาแห้งหรอมันอากาศเย็นฮะ
ครับติดตามเรื่อยๆครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายที่สองแล้วครับหมายนี้นกหลายครับผม นกหลาย แต่สิเป็นจั่งใดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผม
เชียงคำพา
ทีมงานเพิ่นก็มาหลายกันครับผม นกต่อดินเพิ่นก็ขันแล้วเนาะครับ
ดังๆเด้อ
วันนี้มาอยู่แปดคนครับผม ปลาหลายครับผมอยู่นี่ ผลสิเป็นจั่งใดก็ ยังได้ตัวบ่ยังได้รู้นะครับก็มาติดตามกันนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิแยกย้ายกันไปครับผม กำลังสิแยกย้ายกันไปต่อนะครับ ครับผมติดตามกันครับ ครับผมอันนี้ก็ตอนบรรยากาศตอนค่ำแล้วนะครับผม มาต่อมื้อนี้ก็นั่ง
กินแต่บัวเลยสาม
เขาเขาไปทางบุญ
ถอนเบียร์ครับผมตอนค่ำนะครับ วันนี้ก็สิแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะครับผม
บ่ลบ่ลงหอดดินบัด
มื้อนี้
หนึ่งบัวน่ะเสียอย่าง
เขาก็จะเบิ่งกัน
เขาของเพิ่น
เดียว
มันหนีมานี่
นะครับผม
เอออันเดียว
พอใหญ่นกมานี่มันหนีขวมมานี่เนาะ
เพนียดตีผิดครับผมได้แต่ขนเนาะครับ
เพิ่นเห็นนกดีนะเพิ่นบ่บอกเพิ่นตะพดแต่เองไปบ่อนเพิ่นต้อง
บ่สมมุติ
ตัวเสียงดีมั้งครับ
เฮาเจอนกดีตอน
บ่แต่เอง
ตัวเสียงกลาง
ตอนแรก
เด็กป้าความพ่อนกดีบ่ล่ะเพิ่นไหลไปต่อผู้
พันใหญ่
เพิ่นลอยไปต่อมันยังมื้ออื่นเพิ่น
เดียวว่าซั่น
ที่นี่ก็
ไปลอยต่อเพราะว่าเฮาบ่ทันได้
พากันนั่ง กินเบียร์อยู่ก็
มองไปมื้อเช้ากับหม่องแมคโครอยู่นั่นผมไป
เตรียมตัวกลับบ้านครับผมมื้อนี้ก็ถือว่า
เที่ยเดียว ไปแป๊บเดียวซ้ำหนีมาเลยนะ
มาม่วนนำกันครับเนาะผม
ก็เลยว่าว่าสิไป
มาม่วนนำกันทุกคนเนาะครับ
วันก่อนว่าสิไปก็
ก็ หัวตะพ้อกันเป็นเที่ยแรกเนาะครับนี่ครับกับหมู่เพิ่นครับผม
จะพาไปดอกหมู่สิมาก็เลย น้องเพิ่นไปลองไปอยู่
มาแต่ชุมพวงครับผม
บ่ได้หวงดอก
วันนี้เพิ่นก็มาได้สี่คนเนาะครับ
ได้ได้ก็ดีมันนะ
ผมนี่
มีต่อดิน
ซีเรียสจ้ะ
ต่อพะเนียด
อ๋อพูดถึงว่า
สุอย่างคือกันครับ
มาต่อจังซี่ก็แม่นได้ตัวหมู่เจ้ามากหมู่เจ้าอยากได้ข้อยก็ให้
ก็ ถือว่าเปิดประสบการณ์เนาะครับผม
ผู้ใดได้
ผมเนี่ย
รวมตัวกัน
เพราะว่าเพราะว่าอยู่บ้าน
ขึ้นรถเที่ยวเล็กก็ยังขึ้นเนาะ
อยู่บ้านน่ะขังเต็มอยู่
ก็ มันม่วนครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีคนได้จักคนเนาะครับผม
มีมีแต่ว่าคักๆคือกันแหละว่าอยู่ต่อมาได้ก็ได้
เพราะว่านก ที่มาจับนี่คือเป็นนกเก่าที่พวกผมมาต่อหว่างสองสามมื้อว่าหั้นเนาะครับ ให้เพิ่นมาจับ คู่อ่างให้เนาะครับ คู่อ่างหลายตัวครับผม ริวตันคู่อ่างก็มี
ผู้เอนั่น
แต่ก็บ่เห็นเนาะครับมื้อนี้บ่เห็นหมู่นกหมู่นั้นสงสัยสิบ่
ผู้กอม แต่แต่
แม่นว่า
หาวครับผม
แต่แต่รู้รู้ว่า
ให้เพิ่นไปต่อให้เลยซั่นว่ามันบ่มันบ่ติดว่าซั่น
ผู้ ผู้กอมแล้วแต่ว่าแต่ว่ามันสิเทพนมอีกบ่นี่
ให้เพิ่นสิมาเอาว่าซั่นดอก
แต่ว่าเห็นมันยกปีกอยู่แต่ว่ามันสิเป็นเทพนมอีกบ่ผู้กอม
ก็ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม
น่ะคือนกเขาสว่าล่ะนะ
ฝากติดตามช่องบอลนกเขาใหญ่นรสีชันนะครับผม มื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
บ่อันนี้อันนี้สงสัยว่าว่ามันสิเป็นเทพนมบ่
ไปผู้เดียวผมก็ไปเลย
เออ
แค่นั้นแหละ
ไปผม ไปผู้เดียวเลย
ว่ามันสิเป็นเทพนมบ่
ผมมีคนไปผม
รู้ว่ามันผู้กอมแล้วแต่ว่ามันเป็นเทพนมบ่
ไปคนเดียว ได้แล้วตูนะว่ะไว้ขัวแขนไปเรื่อยไปหา
ถ้ามันเป็นเทพนมเองเนี่ย
หลายหม่อง ว่ามาจับสองตัวนั่นน่ะ
ทุ่มตะบัวไปเห็นนกแปลกๆเดี๋ยวว่ากล้าต่อเอาดิ